ทำไมอากาศประเทศไทยมันร้อนขนาดนี้เนี่ย โอ้ยอยากหาเครื่องดื่มเย็นๆกินเลยอ่ะ เฮ้ยตรงนั้นมีร้านอยู่จะมีน้ำไหมนะ ไปดูดีกว่า
เครื่องดื่มมีเยอะไหมครับ กินกับโซเชียลโซเชียลนะครับ โซเชียลโซเชียลนะครับ อร่อยอร่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
เฮ้ยพูดแบบนี้มาจากประเทศอะไรคะเนี่ย
มาจากประเทศอินเดียครับ
อินดี้
ใช่ครับ
อินดี้อุ้ยฉันพูดภาษานี้เป็นค่อยกับพูดอินดี้เป็นมีน้ำอะไรไกลบ้างครับพอดีว่าอากาศมันร้อนมากเลยขอกินน้ำหน่อย
อ๋อมันนี่มะนาวโซดาเอาไหมครับ
มะนาวโซดา เอามะนาวโซดาแบบเปรี้ยวๆแต่ว่า ไม่ใส่มะนาวได้ไหมคะ
อ่ะเจ๋ยถ้าไม่ใส่มะนาวมันก็ไม่ใช่มะนาวโซดาเดี๋ยวนี้แค่ถ้าใส่แตงกวาก็ใช่จะเป็นแตงกวาโซดาเดี๋ยวนี้
งั้นเอาแตงกวาโซดาแบบเปรี้ยวๆแต่ไม่ใส่มะนาวได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับเอาก่อนอื่นเราเอาไว้นี่มานะครับเอา bucket หน่อยครับ
กะ ได้กะ ได้กะ
แล้วเราก็ใส่นี่นะครับแล้วก็นี่ครับ
โอ้โหใจน้ำก๊อกเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้น้ำกระเด็นใส่หน้าจันเหรอคะ
ไม่เป็นไรครับสดชื่นเจอครับ
เป็นกะโอ้ย
เอาเย็นๆมาครับ
เอาใจน้ำแกงแต่ว่าเอาร้อนๆได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
อ้าว โอ้แกน้ำแกงเอาจากกันแล้วไหมคะ
นี่ครับ
จะทำปฏิมากรรมอะไรคะโอ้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  my god
นี่ครับดูนะครับ
บอกการทำอะไรกันเนี่ย
โอ้แก้วมันเล็กเกินไปเลยครับ
ดูเหมือนว่าน้ำแข็งมันจะใหญ่เกินไปนะครับตุ๊บให้มันละเอียดก่อนครับ
อ๋อเหรอครับ ได้แล้วครับ
คุณแน่ใจนะครับว่ามันไม่มีสิ่งสกปรกอยู่ในนั้นนะครับ
ไม่มีครับมีแค่โปรตีนเสริมครับ
โปรตีนเสริมโอเค
อร่อยมากเลยครับโปรตีนเสริมผมเคยลองมาแล้วครับ
โอเคครับ โอ้โอ้โอ้ my god นี่มันน้ำแตงกวาแบบเซียนนี่นะโอ้ my god โอ้ my god
โอ้หายไปไหนหมดแล้วหายไปไหนแล้วอ่ะ
กุ้งกันกุ้งจับกระเด้งเต็มไปหมดแล้วค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ
กุ้งอ่านดีๆไหมคะกุ้งอ่านดีๆไหมคะ
รอตาดูนะครับ
ได้ครับอู้มีสับ เชียงไหลมาโดนขาจัดแล้วค่ะทำไมแกทำแบบนี้นิสัยไม่ดีเลยนะครับ
ครับ บอกได้เลยว่าสะอาดนะครับ
สะอาดน่ากินมากเลยครับทำไมน้ำมะนาวโซดาถึงมีผักชีด้วยล่ะคะ
เพราะในสูตรของอินดี้มันต้องมีนะครับ
แล้วคุณไม่อ่านรากออกก่อนหรอคะ
กินไปเลยครับมันมีประโยชน์นะครับ
มีประโยชน์โอเคถ้ามีประโยชน์งั้นคุณกรินให้ฉันดูหน่อยครับ
ใช่ครับ ได้ครับ
อะไรไหมครับ
อร่อยนะครับคุณต้องกินด้วยครับ
เอาน้ำแข็งล้างปากไหมคะ
อ๋อไม่ต้องครับไม่ต้องครับดูนี่ครับ
โอ้น่ากินมากเลยค่ะ
ใช่ครับน่ากินสุดๆเลยครับ
โอ้โห ได้กล่าวว่าพาสเตอร์ปิดไปอันนี้ปิดมา100 วันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับโดนหมากัดมาครับ
โดนหมากัด
ใช่ครับ
เป็นพิษสุนัขบ้าหรือเปล่าคะ
อ๋อเป็นครับ
ไม่จริงถ้าเป็นจริงต้องทำอย่างนี้ นั่นเป็นพิษสุนัขบ้าจริงๆด้วยค่ะ
ใช่ครับผมเป็นกันนะครับครับ
โอ้ my god คุณพ่อคะคุณ ทำอะไรกันเนี่ย
ผม professional ครับ
โอ้ยบอกกากาคุณบอกกากามันไม่ลงแก้วเลยกันเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวช่วยถือให้นะครับ
โอเคครับ
โอ้ยคุณบอกกากามันโดนฉันหมดเลยกะคุณบอกกา
ขอโทษครับขอโทษครับผมขอโทษจริงๆนะครับ
เฮ้ย โอ้โห
เดี๋ยวผมตักให้นะครับ
ไม่ใจจอนเหรอกัน
อ๋ออินเดียไม่ใช่ช้อนกันครับ
โอเคค่ะอู้น่ากินมากเลยนะคะนี่
ใช่ครับใช่ครับ
อู้
นี่ครับ
ว้าว
ไปกินได้เลยครับ
ว้าว perfect
ขอบคุณครับ
อร่อยมากเลยชิมไหมคะสักนิดนึง
กินครับ อ๋อไม่เป็นไรครับเกรงใจครับผมเกรงใจครับไม่เป็นไรครับ
ลองชิมสักนิดนึงดีกว่าไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ
เอาอีกไหมครับโซดา
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะตัวเปียกไปหมดแล้วค่ะพี่เบา
<laughs> ไม่เป็นไรครับมีขนมด้วยนะครับ
ขนมเหรอคะ
ใช่ครับ
อะไรก็อะไรก็
เรียกว่าปานิปุรีนะครับ
ปานิปุริปานิปุริโอ้เคยรู้จักเคยรู้จักอยากกินมากเลยค่ะก็ปานิปุริที่หนึ่งค่ะ
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวผมให้นะครับ
โอ้
เอาจ่ายแล้วครับผมช่วยเทให้หน่อยนะครับ
โอ้ ได้ค่ะได้ค่ะโอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมาสมัครเป็นเด็กเสิร์ฟร้านคุณนะคะ
ได้ครับ ช่วยผมทำหน่อยครับถือหน่อยนะครับ
ได้ก็ได้เลยค่ะเดี๋ยวจับไปให้นะคะโอ้ my god โอ้อันนี้คืออะไรกันเนี่ยโอ้โห
อร่อยมากเลยครับ
เห็นแล้วน่ากินมากเลยนะกันเนี่ย
ใช่ครับ
ว่าแต่อันนี้คืออะไรก้าใจจริงเหรอกะ
เอาไม่ใช่ครับพัสดุครับ
ที่เชือกผูกพัสดุเหรอกะ
ใช่ครับ
แล้วทำไมกำไรฉันเห็นร้านอินดี้หลายๆร้านทำไมก็ต้องใส่กำไรลงไปครนทั้งแขนล่ะคะทำไมไม่ถอดออกก่อนคะ
ไม่ได้ไม่กระตุ้นนะครับ
เฮ้ยโอเคโอ้โหน้ำนี่เป็นสีแบบโอ้น่ากินมากเลยนะกะเนี่ยโอ้โหแล้วอันนั้นมาใส่ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับบอกเลยอร่อยนะครับ
อันนี้น่าจะแบบว่าเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวปากใจไหมคะเพราะว่าใส่มะขามเปียก
อ๋อไม่ใช่ครับเค็มมากเลยครับ
เค็มทำไมมะขามเปียกเค็มอะคะ
ใช่ครับ อ๋อก็บอกขี้เหมือนนะครับ
เฮ้ย โอ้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 ยจงใจมากเลยค่ะทำไมร้านอินดี้ชอบทำให้มันกระเด็นกระเด็นเต็มร้านไปหมดเลยคะ
มันคือสไตล์ครับ แฟชั่นนะครับ
โอเคมันเป็นแฟชั่นใช่เหรอวะโอเค ไอ้พอแล้วไหมคะบีด้วยพอแล้วไหมคะ
ไม่อะครับมันต้องอร่อยอร่อยนะครับเปรี้ยวๆอร่อยอร่อยครับ
ฉันไปอย่างนี้คุณไม่ต้องใช้ แต่ว่าคุณปิดร้านไปตะกาปิดร้าน แล้ว
ไม่ครับคุณซื้อผมทำคุณต้องซื้อนะครับ
โอ้โห
น่ากินมากเลยครับผมขนาดผมอยากกินเลยนะครับ
งั้นกินเลยค่ะ
โอ้ไม่เลยครับมันสำหรับลูกค้าคนเดียวนะครับอ้อ
โอเคค่ะ
ลืมใส่นี่ด้วยครับ
อันนี้เป็นผงจูรสใช่ไหมคะโอ้ อันนี้คืออะไรคะปากกา
เออ มันคือเคล็ดลับนะครับบอกไม่ได้
มาเป็นเค้กครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือน้ำตังใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้โหเดี๋ยวพรุ่งนี้คงต้องพาฉันไปโรงพยาบาลเพราะฉันเป็นเบาหวานแล้
พ่อไม่เป็นหรอกครับเข้า CPU เลยครับไม่ต้องครับยังไม่ต้อง
ว จำคนได้ไหมคะ CPU ไอซียูหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวช่วยเปิดหน้ากากก่อนพ่อกะ
โอเคครับ
โอ้โหคุณพ่อกะตัวเหม็นมากเลยกะ
พร้อมนะครับผม สเปียร์หน่อยครับ
พอแล้วกะคุณพ่อกะต้องคนไหมกะ
ต่อไปคน อืมเออ
คุณทำอะไรกันเนี่ยโอ้เบิ่มรสชาติให้มันบดใช่ไหมกะ
ใช่ครับน่าอร่อยมากเลยนะครับ
น่ากินมากเลยนะกันเนี่ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวคุณติดเชื้อนะครับเพราะว่าพลาสเตอร์คุณหลุดแล้ว ใส่ปงนี่สองรอบแล้วนะคะคุณพ่อกะ
มันต้องอร่อยอร่อยครับ
ปอกกานี่มันไม่ใช่มันบดแล้วนี่มันแป้งกุ๊กมันฝรั่งแล้วนะคะเนี่ยปอกกา
ไม่ต้องครับผมรู้ครับผมไม่ต้องทำอะไรครับ
อันนี้มันปิดกาปิดกาปิดกาไม่ใช่ทำอย่างนี้กับปอกกา
คุณห่วงครับก็มาทำเลยครับ ชิมน้ำซุปก่อนนะครับ
โอเคค่ะ โอ้อร่อยมากเลยกับปอกกา
โอเคครับ
ปิดกาปิดกาต้องใส่แป้งปานิปุรีก่อนกับปอกกา
เอาใช่ครับ
ใส่แป้ง เอานิดเดียวเอาใส่โอ้ยออกไปเลยเดี๋ยวทำเองไหมคะเนี่ย
ใส่แล้วครับเดี๋ยวไปครับ
นี่กับปอกกาเด็ดนิดเดียวมาใส่กะเด็ดนิดเดียว
โอ้ครับ
นิดเดียวกับปอกกา
นี่ครับนั่นมันคือสไตล์ของอินดี้นะครับ
โอเคกะ เทใส่น้ำด้วย
อร่อยนะครับกินเลยครับ กินครับ
โอ้โห โอ้ จ้าจักนี่โอ้ my god อ้าวคุณป้ากากาเอาน้ำเตะปื้นเลยดีกว่ากะ
โอ้ลืมไม่ได้นะครับสุดเด็ดสุดเด็ดนะครับน้ำแข็งสุดอร่อยนะครับ
น้ำแกงโอ้ เก่งมากเลยกับป้ากา
กินนะครับกิน
กินเลยเหรอกะ
กินเลย
โอ้ <laughs> อร่อยมากเลยกับปอกา
กินอีกนะครับกินอีกนะครับ
มันเข้าตามันเข้าตา
ไม่เป็นไรครับมันคือการกินก่อนกันดีนะครับ
กินเลยดีกว่าปอกากินเลยค่ะ เฮ้ยฉันขอโทษฉันกลับแล้วนะกับปอกา
มาการกินด้วย